เราถ่ายผึ้งนะครับ ผึ้งมา ไม่ใช่ มานานแล้ว แต่ว่าผึ้งกับผึ้งมา เอ๊ะ ผึ้ง
ตลกตลก
ผึ้งมา เอ๊ะ เอ้ย พวกคุณถ่ายฉันทำไมเนี่ย โอ๊ยอะไรติดอ๋ออ๋ออ๋อ โอ๊ยเอาออกไม่ได้
ไป ไปสมัครเป็นนักพากย์การ์ตูนไป
โอ๊ยหาอะไรกิน โอ้โอ้ไปดีกว่า โอ๊ยไปไม่โอ๊ยโอ๊ยคุณก็ถ่ายฉันจะหากินแล้ว
<laughs>
โอ้โอ้โอ้ ทำไงดีนะ โอ้ยมีมีที่กินไหม
นักพากย์ลิง
โอ้โอ้ ไม่รอครับไม่รอถ่ายมาโอ้
ไม่ขึ้นขึ้น
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น โอ้ยกินกินแล้วกินกิน
ยินเลยพูดอะไร
เอ๊ะพึ่งพึ่งพึ่งมา ไม่ใช่ครับมานานแล้วจะกินไม่ได้ โอ้ยทำเออเออกิน โอ้ยโอ้ย
จริง
เห็นนะโอ้ยไปยัง โอ้ยไปแล้วอืมอืมอืม
ฮีโร่
เราไม่ถ่ายคนแล้วครับ เราถ่ายผึ้ง เราถ่ายผึ้ง ยิน ถ่ายผึ้งผึ้งบิน
มันก็สวยเหมือนกันนะนี่
คลิปนี้ สวยไหม อุ้ย อุ้ยสวยพระอาทิตย์ขึ้นยังนี่ background มันชัดไหมเนี่ย
ตอนนี้กล้องขึ้นฝ้าแล้ว
เห็นไหมมันขอบทองแล้วพระอาทิตย์เห็นไหม เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวคนจะเบื่อดูแต่ผึ้งไม่ดูคน
กี่